สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเก็บเห็ดอะไรเธอ
เห็ดภูฐาน
ภูฐาน
ฮังการ
ฮังการีวันนี้มียอดออเดอร์กี่โลนะคะคุณแอฟ
ี 5 กิโลค่
5 กิโลค่ะ
5 กิโลค่ะ
ะ
วันนี้ได้เกิน5 โลไหมคะ
โหเกินค่ะ
เกินแน่นอนดูรอบๆของเรา
เอ อ อุ้ยโหแสงแฟลชเข้าตาตัดตรงนี้ออกเลยนะจะบ้าตาย เดี๋ยวจะให้ดูอะแต่เย็นก็เข้าไปถ่ายข้างในไง โอ้โหไม่มีตัดเลยนะคลิปเนี้ยไม่คือไม่มีหยุดเลยยาวเว้ยเลยคลิปเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดเดี๋ยวเขาตัด
ยาวเลยครับ นี่ครับ เห็ดครับ
เห็ดนี่มันไม่ใช่เห็ดนะ
นี่ไม่ใช่เห็ดธรรมดาค่ะนี่คือ
เห็ด ไอ้พวกนี้มันเป็นบ้า เธอไม่เก็บเลยนะเธออะ
ฉันจะถ่ายรูปก่อนใจเย็น
อ๋อโอเค
เสร็จแล้ว
ถ่ายรูปพี่ก็ได้ พี่จะอยู่อ๋อช้ำ
นี่ เธอดูแต่ละช่อก็คือแบบใหญ่มากเลยเห็นปะเท่าหน้าเราเลยแต่หน้าเราเล็กไงเห็นไหมสวยไหม
ใหญ่เลยค่ะน่ากิน นี่อย่างนี้นะ
อืม ได้หมด ถ้าสดชื่น
มาดูผลผลิตตรงนี้พี่เอ็นเนี่ยในตะกร้าเนี่ย
ก็ไอ้ฝนแต่ไง
มันต้องอันนี้นะพี่ซ้ายขวา
อืม เออเอาไปก่อนไหมเนี่ย
อะซ้ายขวานะเธอซ้ายขวา
ซ้ายขวานี่คืออะไร
มุ่นไงซ้ายขวาโยกไปโยกมา
อย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะหักคารู
อ๋อถ้าหมุนทีเดียวนะ
มันจะหักคารูวิธีการเก็บเห็ดนะคะ
คารู
นี่ค่ะซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะมันจะหลุดอย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่า เนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะทำอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะหักมันจะหัก เนี่ย ค่อยๆนี่
คือ
อันนี้เหลือฝั่งนู้นเลยนะครับ
เธอเอาอันนี้มาดิ
อันนี้แค่ฝั่งนี้นะครับ
เอาอะไร
เอาโทรศัพท์มาอีกเครื่องนึงดิ
นี่ไง
เอา แฟลชแค่นี้ไม่พอว่ะ พอมันถ่ายไกลๆใช่ป่ะ แบบ เฮ้ยทำไมกูมันมืดจังวะอ๋อชีวิตกูมืดอยู่ตรงนี้
อย่าพูดตลกนิดนะ
มันแฟลชมันไม่พอเอออย่างนี้ดิวะ